ถ้าทอดหลายๆอย่างก็จะ ยาวไปนะคะเพื่อนๆทุกคนทุกท่าน <laughs> ดูแค่เช้านะคะ เผือกทอดเต้าหู้ทอดนะคะข้าวโพดทอดนะคะ มีน้ำจิ้มรสค่อยทอดไปก่อนนะคะ อันนี้คือรีบไม่ได้ค่ะนะคะ ทุกคนทอดไปขายไปเนาะ กินร้อนๆกรอบๆตอนเช้าๆเข้าไปคลุกในแป้งจ้านะคะ คลุกให้เข้ากันแล้วเราก็จะเอาเป็นก้อนๆมาทอดนะคะ มี เต้าหู้ทอดนะจ๊ะ มากินกันนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคนทุกท่านเต้าหู้ทอดนะคะเช้านี้จ้านะคะ เผือกชุบแป้งทอด แป้งทอดกรอบแล้วก็จะมีแป้ง ข้าวเจ้าผสมกันนะแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะ มี เต้าหู้ทอดนะจ๊ะ มากินกันนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคนทุกท่าน ถ้าทอดหลายๆอย่างก็จะ ยาวไปนะคะเพื่อนๆทุกคนทุกท่าน <laughs> ดูแค่เด็ดนะคะใส่พริกป่นนะคะใส่น้ำมะขามเปียกกับน้ำจิ้มเนาะ น้ำมะขามเปียกตักเกลี่ยๆให้มันแบบ เป็นก้อนๆเท่าๆกันนะคะ แล้วก็จะค่อยๆตักไปนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ทอด เผือกนะคะทุกคน เผือกทอดเต้าหู้ก็ทำไปแล้วนะคะทุกคน ทำน้ำจิ้มไปแล้วจ้า เหลือทอด เต้าหู้ก็ทอดแล้วผู้ทอดนะคะเช้านี้จ้านะคะ เผือกชุบแป้งทอดอร่อยค่ะนะคะ เช้านี้จ้ามีเผือกทอดนะคะ มีข้าวโพดทอด เข้าไปคลุกในแป้งจ้านะคะ คลุกให้เข้ากันแล้วเราก็จะเอาเป็นก้อนๆมาทอดนะคะ อร่อยค่ะนะคะ เช้านี้จ้ามีเผือกทอดนะคะ มีข้าวโพดทอดมี เต้าหู้ทอดนะจ๊ะ มากินกันนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคนทุกท่านดูมัน กลิ่นมันจะแรงเนาะคุณนิรินว่าต้อง ใช้น้ำมะขามเปียกดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทอด เผือกนะคะทุกคน เผือกทอดเต้าหู้นะคะ ตักเกลี่ยๆให้มันแบบ เป็นก้อนๆเท่าๆกันนะคะ เราก็จะค่อยๆตักไปนะคะ แป้งทอดกรอบแล้วก็จะมีแป้ง ข้าวเจ้าผสมกันนะแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะ เข้าไปคลุกในแป้งจ้านะคะ คลุกให้เข้ากันแล้วเราก็จะเอาเป็นก้อนๆมาทอดนะคะ มาเคี่ยวใส่ น้ำตาลปี๊บนะคะใส่เกลือนะคะ เคี่ยวๆให้มันเหนียวๆหน่อยนะคะแป้งทอดกรอบแล้วก็จะมีแป้ง ข้าวเจ้าผสมกันนะแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะ อร่อยค่ะนะคะ เช้านี้จ้ามีเผือกทอดนะคะ มีข้าวโพดทอดมะขามเปียกอย่างดีนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกป่นใส่ ถั่วลิสงป่นนะคะ กรอบๆอร่อยค่ะนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมเด้อนะคะ สวัสดีค่ะมี เต้าหู้ทอดนะจ๊ะ มากินกันนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคนทุกท่าน นะคะ แล้วก็ใส่ น้ำปูนใสนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะนะคะ ผู้ทอดนะคะเช้านี้จ้านะคะ เผือกชุบแป้งทอดเด็ดนะคะใส่พริกป่นนะคะใส่น้ำมะขามเปียกกับน้ำจิ้มเนาะ น้ำมะขามเปียกผู้ทอดนะคะเช้านี้จ้านะคะ เผือกชุบแป้งทอด ตักเกลี่ยๆให้มันแบบ เป็นก้อนๆเท่าๆกันนะคะ เราก็จะค่อยๆตักไปนะคะ มาเคี่ยวใส่ น้ำตาลปี๊บนะคะใส่เกลือนะคะ เคี่ยวๆให้มันเหนียวๆหน่อยนะคะค่ะหรือทอด เผือกนะคะ มีทอดเผือกทอดข้าวโพดทอดเต้าหู้นะคะ ทอดหลายรอบนะคะทุกคน ตอนนี้คือทอดได้หลายรอบแล้วค่ะ เอาช้อนตักอ่อนแล้วก็ เคี่ยวให้มันเหนียวนิดนึงนะคะ พอเสร็จแล้วก็ชิมรสดูนะคะ หวานนิดนะคะ กรอบๆอร่อยค่ะนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมเด้อนะคะ สวัสดีค่ะอร่อยค่ะนะคะ เช้านี้จ้า มีเผือกทอดนะคะ มีข้าวโพดทอด เคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ น้ำจิ้ม เคี่ยวไฟอ่อนแล้วก็ทำไปแล้วนะคะทุกคน ทำน้ำจิ้มไปแล้วจ้า เหลือทอด เต้าหู้ก็ทอดแล้ว เผือกทอด เต้าหู้ทอด น้ำจิ้มรสเด็ดนะจ๊ะ น้ำจิ้มมะขามเปียกอย่างดีนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกป่น ใส่ ถั่วลิสงป่นทอดนะคะ เช้านี้จ้านะคะ เผือกชุบแป้งทอด ก็เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เอาเผือกที่เราขูดไว้นะ นะคะ ค่ะ แล้วทอด เผือกนะคะ มีทอดเผือก ทอดข้าวโพด ทอดเต้าหู้นะคะ เข้าไปคลุกในแป้งจ้านะคะ คลุกให้เข้ากันแล้วเราก็จะเอาเป็นก้อนๆมาทอดนะคะ นะคะ ทอดหลายรอบนะคะทุกคน ตอนนี้คือทอดได้หลายรอบแล้วค่ะ เอาช้อนตักทอดเผือกไปก่อนจ้านะคะ แล้วก็จะค่อยผู้ทอดนะคะ เช้านี้จ้านะคะ เผือกชุบแป้งทอด สวัสดีค่ะ วันนี้ทอด เผือกนะคะทุกคน เผือกทอดเต้า นี่ต้องค่อยๆทำไปจ้ะ ทำเป็นก้อนๆไปนะคะ ท่านผู้ชม เปรี้ยวหน่อย อร่อยอย่างนี้นะคะ หวานๆเปรี้ยวๆ น้ำมะขามเปียก ต้องใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ อร่อยค่ะ ถ้าน้ำส้มสายชูค่ะนะคะ เช้านี้จ้า มีเผือกทอดนะคะ มีข้าวโพดทอด ค่อยทอดไปก่อนนะคะ อันนี้คือรีบไม่ได้ค่ะนะคะ ทุกคนทอดไปขายไปเนาะ กินร้อนๆกรอบๆตอนเช้าๆนี่ต้องค่อยๆทำไปจ้ะ ทำเป็นก้อนๆไปนะคะท่านผู้ชมเคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะน้ำจิ้ม เคี่ยวไฟอ่อนเคี่ยวใส่ น้ำตาลปี๊บนะคะใส่เกลือนะคะ เคี่ยวให้มันเหนียวๆหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ทอด เผือกนะคะทุกคน เผือกทอดเต้า สวัสดีค่ะวันนี้ทอด เผือกนะคะทุกคน เผือกทอดเต้า นี่ต้องค่อยๆทำไปจ้ะ ทำเป็นก้อนๆไปนะคะท่านผู้ชมทอดนะคะเช้านี้จ้านะคะ เผือกชุบแป้ง